สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกับแนวถั่วหากินครับ ก็อันนี้ก็ไม่รู้ครับ เขาจะมาทำอะไรครับ ดูว่าเก็บแล้วก็ได้ก็มาใส่ไว้ในนี้ อันนี้จักมันเป็นอะไรเนาะ ก็เก็บแล้วก็เห็นอีกแล้วครับ นี่ครับ เพิ่งขวบครึ่งเองครับ ขวบครึ่งเอง ก็นี่ครับ เขารู้จักเก็บ รู้จักหาเก็บไว้ น่าจะเก็บไว้ทำอะไร น่าจะเก็บไว้ขายหรือเปล่าครับ เนาะ เดี๋ยวมาดูในอันนี้เขาครับ เนาะ นู่นอีกครับ โอ้ หาเก็บอย่างเดียวเลยครับ เนาะ เก็บ นี่ครับ เอา นะครับ ขนาดขวดยังจะใหญ่กว่าตัวคนครับ นี่ จะใส่ได้ไหม เอาเราดูครับนะ พี่น้องเอ้ย โอ้ย ดูครับ นี่ก็นะครับ เก็บนะ ลากไปครับ เอา เดี๋ยวขอดูหน่อยครับ ขอดูหน่อยว่าในนี่มีอะไรเด้ง ในนี่มีอะไรเด้ง เก็บอะไรมาเด้ง โอ้ ครับ ขวดอีหยังหลายเลยครับนั่น ทั้งขวด ทั้งขวดหลายอย่างครับ น่าจะเอาไปไว้ขายครับ เขาจะเอาไปไว้ขายของเขาครับ เพราะว่า นี่ครับ แล้วก็ช่วยลดโลกร้อนด้วยนี่ เห็นไหมนี่ เขารู้จักเก็บนะครับ เนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยเด้อครับ นี่บ่ได้จัดฉากเด้อนี่ มันทำเอง เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะนะ เห็นอะไรเขาจะเก็บใส่นี่ เนาะ ก็ฝากไว้ครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ